สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 614 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นั่นพวกเขาทำอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหรอ แก่นอมตะระดับล่างเกิดขึ้นในภายหลัง ที่แท้พวกเขากำลังทำการทดสอบแก่นอมตะบางทีข้าอาจจะไปทดสอบดูบ้าง แก่นอมตะเกิดขึ้นในภายหลังระดับบน แก่นอมตะโดยกำเนิดระดับกลาง ไม่มีแก่นอมตะ ณชั้นที่ 6 ของคฤหาสน์ด้านหลังลานพิธี เฮ้ยแม้กระทั่งตอนนี้เรายังไม่พบจอมยุทธที่มีแก่นอมตะโดยกำเนิดระดับสูงเลย ผู้อาวุโส3ข้าเกรงว่าเราคงจะพ่ายแพ้ให้กับเมืองอื่นแล้วละ ใจเย็นๆหน่อยสิ เวลาเหลืออีกตั้ง1วันต้องหาพบแน่ นอกจากนั้นหากว่าพวกเราพ่ายแพ้นั่นก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักหรอก ถึงจะพูดแบบนั้นมันก็ เอ๊ะ ลมปราณของจอมยุทธหนุ่มผู้นั้นช่างโดดเด่นยิ่งนัก แม้ว่าข้าจะใช้พลังระดับเทพสวรรค์ขั้นสูงสุดข้าก็ไม่สามารถที่จะมองทะลุผ่านวรยุทธ์ของเขาได้ หลังจากที่ข้ากระตุ้นวิชาสังเกตของข้า บุรุษหนุ่มผู้นี้ช่างแตกต่างยิ่งนัก พลังวรยุทธ์ของเขาอยู่ที่อมตะมนุษย์ขั้นสูงสุด แต่ข้าก็มีปัญหาในการมองเขาไม่ได้อย่างทะลุปุโปง แก่นอมตะของเขาจะต้องเป็นระดับบนแน่ เสาทองคำไม่มีการตอบสนอง มันชัดเจนว่าข้ามีแก่นอมตะอยู่ในตัว แต่เหตุใดเสาสีทองนี่จึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อมันเลยล่ะ หรือว่าจะเป็นเพราะแก่นอมตะของข้าถูกกัดเกลาโดยเทพเจ้าสงครามอย่างนั้นหรอ ไม่มีแก่นอมตะคนต่อไปทดสอบได้ เฮ้ยเขาไม่ได้มีแม้กระทั่งแก่นอมตะที่เกิดขึ้นในภายหลังด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าพวกเราจะประเมินเขาสูงเกินไปสินะ แต่มันก็แปลกอยู่ดีเหตุใดเขาจึงมาทดสอบกันล่ะ ถ้าหากว่าเขาไม่มีแก่นอมตะเลย นั่นเป็นการทำให้เขาเสียเวลาเปล่าๆไม่ใช่หรอ นั่นคือ อะไรกัน แก่นอมตะโดยกำเนิดรูปลักษณ์อัศจรรย์เหรอ อะไรนะ แก่นอมตะโดยกำเนิดรูปลักษณ์อัศจรรย์เหรอ ที่แท้ก็เป็นแก่นอมตะที่ถูกขัดเกลาโดยเทพเจ้าสงครามจริงๆ ที่แท้ก่อนหน้านี้เสาสีทองไม่มีปฏิกิริยาอะไร เพราะว่ามันกำลังเตรียมที่จะปล่อยรูปลักษณ์อันอัศจรรย์ออกมานี่เอง ก็คงจะเป็นเช่นนั้นแหละ บุรุษผู้นั้นสุดยอดมาก ข้าจะต้องไปหาเขาและเชิญเขามาเข้าร่วมกับสำนักเรา ข้าก็จะไปด้วย เมืองโบราณเงียบงัน ณ โรงเตี๊ยมกะเลียนอมตะ พี่เจียวหง คนคนนั้นจะมาเมื่อไหร่กันเนี่ย ข้าได้ติดต่อไปยังพี่ชินนานแล้ว และเขาบอกว่าเขาจะมาในเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าเจ้ารอไม่ไหวเจ้าก็ไปก่อนก็ได้ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องรอนาน นี่พี่ ฮะ มันช่างน่าน้อยใจจริงๆ พี่ชินนาน ในที่สุดเราก็ได้พบกันสักทีนะคิวหง พี่ชินนานได้มอบโอกาสให้กับข้าอีกครั้ง ดังนั้นโปรดรับการคารวะจากข้าด้วยพี่ชาย ตอนนี้เราก็เป็นดังพี่น้องกันแล้วไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองเช่นนี้ พี่ใหญ่ชินนานพูดถูกแล้ว เป็นข้าเองที่ดื้อดึง ฮะ พี่น้องอย่างนั้นเหรอ คนผู้นี้รู้ดีว่าจะสร้างพวกพ้องได้อย่างไร พี่ใหญ่ชินนานโปรดนั่งลงและพูดคุยกันตอนที่เรารออาหารกันดีกว่า ร้านอาหารกระเดียนอมตะแห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านอาหารอร่อย มันจะไม่ทำให้พี่ใหญ่ผิดหวังอย่างแน่นอน ฮะ ผู้อาวุโสสามเหรอ ข้าขอคารวะผู้อาวุโสสาม ผู้อาวุโสสามข้าไม่ได้นัดท่านมาที่นี่ มันจะดูไม่เหมาะสมเอานะถ้าหากท่านเข้ามาแบบนี้ ศิษย์น้องชิวหง ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่เช่นกัน ชิวหงโปรดยกโทษให้พวกเราด้วย สถานการณ์ครั้งนี้เร่งด่วนมาก ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่อย่างกระทันหัน พวกเรามาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องสำคัญกับเขาขออภัยที่ขัดจังหวะด้วย หาข้าเหรอ นี่ท่านจะทำอะไรกับพี่ใหญ่ของข้า <laughs> ก่อนหน้านี้ข้ายังประหลาดใจอยู่ แต่ตอนนี้มันก็สมเหตุสมผลแล้วที่เขาจะมีแก่นอมตะโดยกำเนิดรูปลักษณ์อัศจรรย์ เพราะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ของเจ้านี่เอง อะไรนะ นี่เขามีแก่นอมตะโดยกำเนิดรูปลักษณ์อัศจรรย์อย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไรที่จอมยุทธจากอาณาจักรล่างจะมีความสามารถพิเศษน่าเหลือเชื่อเช่นนี้ แม้แต่พี่ชิวหงเองก็มีแค่แก่นอมตะโดยกำเนิดระดับบนเองนะ สหายจอมยุทธด้วยความพิเศษของเจ้าหากเจ้าเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับสำนักของพวกเรา พวกเราจะถือว่าเจ้าเป็นข้อยกเว้นและรับเจ้าเป็นศิษย์ฝ่ายในในทันที เพียงแค่เขามีแก่นอมตะรูปลักษณ์อัศจรรย์เขาก็ได้กลายเป็นศิษย์ฝ่ายในเลยอย่างนั้นเหรอ ขนาดข้ายังอยู่แค่ศิษย์ฝ่ายนอกเองนะ ต้องเป็นเพราะว่าพี่ชิวหงแน่ ถ้าหากเจ้าได้เข้าเป็นศิษย์ฝ่ายใน เจ้าจะมีสถานะที่ไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะในสถานที่ใดก็ตามทั่วทั้งแคว้นอมตะขนาดเล็กสางซินเทียน อย่างไรก็ตามแม้แต่จอมยุทธที่สำเร็จขอบเขตสามขั้น และมีแก่นอมตะอยู่ในร่างกายของพวกเขา พวกเขาก็ต้องผ่านการทดสอบจำนวนมากที่มีความท้าทายเพื่อที่จะได้เป็นศิษย์ฝ่ายในเลยนะ ผู้อาวุโสข้าขออภัยตอนนี้ข้าจะยังไม่เข้าร่วมกับขั้วอำนาจใดทั้งนั้น หาเจ้าไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมกับพวกเราเหรอ สหายจอมยุทธเจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นเหรอ โอกาสบางอย่างอาจจะไม่หวนกลับมาอีกครั้งเมื่อเจ้าพลาดมันไปแล้วก็ได้นะ ผู้อาวุโสสามพูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เขาไม่แม้แต่จะคิดจะเป็นศิษย์หลักด้วยซ้ำ เขาสำเร็จขอบเขตตะสี่ขั้นสำเร็จขอบเขตสี่ขั้น เอ๊ะ